สี่วิธีบังคับร่างกายให้ดึงเอาไขมันเอาออกมาใช้เป็นพลังงานค่ะตามเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการลดน้ำหนักนะคะ ให้ได้ดีเราควรเน้นลดที่เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายของเราค่ะ และไขมันเนี่ยค่ะ ก็ถูกดึงมาใช้เป็นพลังงานได้ยาก ถ้าเราไม่รู้เทคนิคและก็ไม่รู้วิธีค่ะ เพราะปกติร่างกายของคนเรานะคะ จะใช้แหล่งพลังงานสองแหล่งนะคะ นั่นคือน้ำตาลค่ะจากคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันค่ะ ถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไปนะคะ ร่างกายก็จะเลือกใช้น้ำตาลก่อนเอามาใช้เป็นพลังงานค่ะ เพราะว่าน้ำตาลจะถูกดึงมาใช้เป็นพลังงานได้ง่ายกว่าไขมันนั่นเองค่ะ ไขมันนะคะก็เลยถูกเก็บสะสมในร่างกายของเราค่ะ แล้วก็ถูกดึงมาใช้เป็นพลังงานได้ยาก และวันนี้ค่ะจะก็มีวิธีในการทำให้ร่างกายค่ะ สามารถเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ ข้อแรกนะคะนั่นคือการตัดน้ำตาลที่ไม่จำเป็นออกทุกชนิดเลยค่ะ แล้วก็ลดปริมาณการทานคาร์โบไฮเดรตลงค่ะ เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าร่างกายของเราใช้แหล่งพลังงานจากน้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งแรก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตลง แล้วก็ตัดน้ำตาลลงค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับแหล่งพลังงานภายนอกจากคาร์โบไฮเดรตเข้ามาเยอะค่ะ พอถ้าเรารับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเข้ามาเยอะนะคะ ร่างกายก็จะใช้เวลาในการเผาผลาญพลังงานจากพวกน้ำตาลแล้วก็คาร์โบไฮเดรตเนี่ยใช้เวลาที่ค่อนข้างนานค่ะ แต่ร่างกายก็จะเก็บไขมันเอาไว้เป็นพลังงานสำรองไว้ในร่างกายเรานั่นเองค่ะ และถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายสัมผัสหรือรู้สึกว่าร่างกายเรานะคะ มีน้ำตาลในกระแสเลือดเราเหลือน้อยลงค่ะ หลังจากที่ร่างกายใช้พลังงานจากน้ำตาลแล้ว ร่างกายจะเปลี่ยนนะคะสวิตช์ไปใช้ไกลโคเจนค่ะ จะเก็บเป็นพลังงานสำรองนะคะ อยู่ที่กล้ามเนื้อแล้วก็ตับของเราค่ะ แต่เมื่อร่างกายใช้พลังงานจากไกลโคเจนนะคะทำให้ไกลโคเจนที่ตับและกล้ามเนื้อของเรามันพร่องลงค่ะ เมื่อนั้นแหละค่ะ ร่างกายก็จะเริ่มสามารถเอาไขมันส่วนเกินในร่างกายเรามาใช้เป็นพลังงานได้ค่ะแต่ถ้าเราไม่สามารถตัดน้ำตาลหรือลดปริมาณของคาร์โบไฮเดรตลงได้นะคะ น้ำตาลมันก็จะสะสมอยู่ในกระแสเลือดของเราค่ะ แล้วก็ไกลโคเจนนะคะ ที่ถูกเก็บไว้เป็นพลังงานสำรองก็จะไม่ถูกมาใช้เป็นพลังงานเช่นกันค่ะ มันก็เลยทำให้ร่างกายเราค่ะ ไม่สามารถเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้ ต่อมาข้อที่สองค่ะ นั่นคือการทำ ไอ เอฟ หรือจำกัดเวลาในการกินค่ะ การทำ ไอ เอฟ เนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราอะค่ะ ทานอาหารให้เป็นเวลาค่ะ ไม่ทานจุกจิกค่ะ พอยิ่งเราทานจุกจิกมากเท่าไหร่นะร่างกายก็จะยิ่งไม่มีเวลาได้เอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานค่ะ แต่ถ้าเราจำกัดเวลาในการกินค่ะ กินอาหารให้เป็นเวลาค่ะ ร่างกายจะมีช่วงเวลาท้องว่างค่ะ แต่ถ้าเราทำให้ร่างกายได้มีช่วงเวลาท้องว่างมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ มันจะส่งผลดีค่ะ ทำให้ร่างกายได้มีช่วงเวลาได้เอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานค่ะ และช่วงเวลาท้องว่าง สิบสอง ชั่วโมงที่พูดมาเนี่ยค่ะ นั่นคือช่วงเวลาหลังจากมื้ออาหารเย็นค่ะ ไปจนถึงมื้อเช้าค่ะ ต้องเว้นช่วงเวลาในการกินให้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ และอาหารในระหว่างวันแต่ละมื้อนะคะ เราต้องห่างกันอย่างน้อยคือ สี่ ชั่วโมงค่ะส่วนใหญ่ที่เราอ้วนแล้วก็มีไขมันสะสมนะคะ หลักๆมันก็มาจากการกินนะคะ และที่สำคัญนะคะ มันมาจากการที่เรากินบ่อยค่ะ กินจุกจิกนะคะ แล้วก็กินไม่เป็นเวลานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำ ไอ เอฟ หรือจำกัดช่วงเวลาในการกินนะคะ มันมีส่วนช่วยมากๆค่ะ ทำให้เราเป็นคนที่มีวินัยในการกินค่ะ ลดการกินจุกจิกค่ะ กินอาหารให้เป็นมื้อๆ ร่างกายจะสามารถลดไขมันสะสมในร่างกายให้กับเราได้เองค่ะต่อมาข้อสามค่ะ นั่นคือการออกกำลังกายค่ะ เราควรทำให้ร่างกายของเรานะคะ ได้ใช้พลังงานได้มากขึ้นค่ะ หรือใช้ร่างกายให้เยอะขึ้น มันจะมีส่วนช่วยในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับเราค่ะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเราใช้พลังงานเยอะขึ้น เราไปออกกำลังกายเยอะขึ้น ร่างกายก็ต้องใช้แหล่งพลังงานจากภายในร่างกายแล้วค่ะ ระหว่างน้ำตาลกับไขมันค่ะ และเวลาที่เราออกกำลังกายค่ะ ร่างกายจะใช้แหล่งพลังงานทั้งสองแหล่งนะคะทั้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันค่ะ แต่ร่างกายจะเลือกใช้น้ำตาลก่อนนะคะ ถ้าเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตเข้ามาในปริมาณที่ไม่มากค่ะ พอร่างกายใช้พลังงานจากน้ำตาลหมดนะคะ ร่างกายก็จะสวิตช์ไปใช้ไขมันเพิ่มค่ะแต่ยิ่งถ้าเราออกกำลังกายให้ถูกหลักนะคะ ร่างกายก็จะสามารถดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากค่ะ ส่วนการออกกำลังกายที่เจี๊ยบอยากจะแนะนำนะคะ อยากให้ทุกคนออกกำลังกายประเภท weight training ค่ะ เพราะการทำ weight training หรือการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านพวกนี้ค่ะ จะสามารถทำให้ร่างกายเราค่ะ เผาผลาญไขมันหรือดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้มากค่ะ ส่วนการทำ cardio ก็ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าเราทำ weight training เข้าไปด้วย มันจะทำให้มวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรงค่ะ ถ้ามวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรง มันจะส่งผลให้เวลาที่เราไปทำ cardio ค่ะ มันจะ burn ไขมันได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และยิ่งถ้าเราออกกำลังกายแบบเข้มข้นนะคะ เน้นทำ weight training ค่ะ แล้วก็เสริม cardio นะคะประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ จะสามารถทำให้เราใช้ทั้งน้ำตาลแล้วก็ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราค่ะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ นั่นคือการทานโปรตีนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ โปรตีนถือว่าเป็นสารอาหารนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆกับการลดน้ำหนักค่ะ ความสำคัญของโปรตีนหลักๆเลยนะคะ นั่นคือช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ยิ่งถ้าเราออกกำลังกายนะคะ ยิ่งออกเข้มข้นมากเท่าไหร่ เราควรทานปริมาณโปรตีนให้มากยิ่งขึ้นค่ะ กล้ามเนื้อเราจะแข็งแรงได้ ต้องอาศัยจากการที่กล้ามเนื้อต้องบาดเจ็บก่อนค่ะ แล้วก็มาซ่อมแซมจากการกินโปรตีนเข้าไปค่ะ ส่วนปริมาณการทานโปรตีนที่เหมาะสมนะคะ นั่นคือให้เอาน้ำหนักตัวคูณ หนึ่งจุดห้า หรือคูณ สอง ได้เลยค่ะ ยิ่งถ้าใครออกกำลังกายแล้วนะคะ ให้เอาน้ำหนักตัวคูณ สอง ได้เลยค่ะ จะเป็นปริมาณโปรตีนที่ไม่น้อยค่ะ แล้วก็ไม่มากจนเกินไปค่ะ เป็นปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างเหมาะสมค่ะ และต้องเลือกประเภทโปรตีนให้ดีด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงโปรตีนที่มาในรูปแบบอาหารแปรรูปค่ะ และพยายามหลีกเลี่ยงโปรตีนที่มาในรูปแบบอาหารฟาสต์ฟู้ด junk food ที่มีไขมันสูงๆนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของน้ำตาลเยอะๆแบบนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ให้เน้นเป็นโปรตีนที่มาในรูปแบบธรรมชาติค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูปค่ะ แล้วก็เนื้อสัตว์ที่ไม่ต้องมีการหมักหรือไม่ต้องมีการปรุงแต่งรสชาติอะไรมากค่ะ แบบนี้ก็จะดีค่ะและนอกจากการทานโปรตีนแล้วนะคะ กลุ่มวิตามินและก็แร่ธาตุก็มีส่วนสำคัญนะคะ เพราะโปรตีนค่ะ เขาต้องอาศัยวิตามินและก็แร่ธาตุนะคะ ที่เป็นตัวช่วยดูดซึมเข้าไปซ่อมแซมร่างกายให้กับเราค่ะ และสำคัญที่สุดนั่นคือการพักผ่อนค่ะ ถ้าเราพักผ่อนได้เพียงพอนะคะ มันจะมีส่วนช่วยมากๆเลยค่ะ กับการลดน้ำหนัก พอช่วงเวลาที่นอนเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายลดไขมันได้ดีที่สุดค่ะ ออกกำลังกายแล้วทานโปรตีนแล้วแต่นอนพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ก็ไม่สามารถทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงได้นะคะ ยังส่งผลให้มวลกล้ามเนื้อของเราลดปริมาณลงค่ะทำให้การเผาผลาญในร่างกายของเราลดต่ำลงด้วย ควรนอนให้ได้นะคะ อย่างน้อยนะคะ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ และควรนอนตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะ จะเป็นการนอนที่มีคุณภาพที่สุดค่ะ ส่วนใครนะคะสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักแชทส่วนตัวสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ